สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม IP Snap21 นะครับ วันนี้จะมารีวิวเคสกันน้ำยี่ห้อ Red pepper นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย เจ้าเคสกันน้ำยี่ห้อ Red pepper นะครับ เป็นเคสกันน้ำประกบหน้าหลังกันน้ำได้จริงนะครับทำจากพลาสติกอย่างดี ภายในกันกระแทกได้ แล้วก็ด้านหน้ามีพลาสติกกันน้ำได้ด้วย เจ้าเคสตัวนี้สามารถกันน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 2 เมตร ระดับ IP68 ใน 1 ชั่วโมง และสามารถกันกระแทกได้สูงสุดอยู่ที่ 2 เมตร และเคสตัวนี้ยังสามารถป้องกันฝุ่นควันและโคลนได้อีกด้วย สำหรับวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราแกะออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใช้โทรศัพท์คว่ำหน้ามันลงไป ประกบให้แน่นนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะลงน้ำว่าประกบแน่นหรือยัง พยายามเช็คดูให้ดีว่ามันยังมี ช่องที่มันจะสามารถ ที่น้ำจะสามารถทะลุเข้าไปได้หรือไม่นะครับ หลังจากที่ใส่เคสไปแล้วก็การทัชก็ยังลื่นปกตินะครับ แล้วก็ปุ่มทัช ID ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ถ่ายวิดีโอในน้ำได้นะครับ ผมทำคลิปไว้อยู่เดี๋ยวก็ลองไปรับชมกันดู สำหรับการถ่ายภาพก็ถ่ายได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็สามารถกดได้ปกติครับ อาจจะแข็งหน่อยไปนิด ส่วนปุ่มปิดเปิดเสียงก็สามารถหมุนตัวนี้ได้เลย รูเสียบสายชาร์จก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ รวมถึงหูฟังด้วย สำหรับวิธีการแกะให้เราใช้ตัวแกะที่มันแถมมาให้นะครับผม มันจะมีช่องอยู่ ให้เราแกะนะครับตรงนี้ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับ พยายามแกะช้าๆนะครับ โอเค มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็เช็คดูว่ามีน้ำเข้าไปไหมอะไรไหมนะครับผม สำหรับเจ้าเคสกันน้ำตัวนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง iPhone Samsung อะไรอย่างนี้มีครบทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูการทดสอบการกันน้ำของผมที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ลองไปรับชมกันดู เหมาะสำหรับคนที่เอาไปถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอถ่ายรูปภาพนะครับผมถ่ายได้หมดทุกอย่างนะครับ กันน้ำได้จริงๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในน้ำนะครับ ผมแนะนำนะครับ มันสามารถใช้งานได้จริง ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่กับโอกาสหน้ากับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ